ปรึกษาได้เลขมือถือนะแต่ว่าไม่ไม่ได้ไม่ไม่ได้ขายเบอร์อะไรเนาะปรึกษากันได้สำหรับเลขมือถือ อย่างวันนี้วันจันทร์ดาวเลขสองคนที่เกิดวันจันทร์เลขสองไม่ควรไม่ควรมีเลข ไม่ควรมีเลขหนึ่งในมือถือเนาะดาวสองควรจะมีเลขอะไรบ้างที่เป็นมงคลสำหรับคนเกิดวันจันทร์ในการเลือกวิเคราะห์เบอร์ในมือถือเนาะก็แชร์ไอเดียแชร์ความรู้ให้ อยู่เดทสีก็ควรจะมีเลขสอง วิวานอายุเดทสีเลขสองเลขเจ็ดไม่ควรใช้เลขหนึ่งสองเจ็ดหกสำหรับคนเกิดวันจันทร์นะก็ต้องมาดูว่า คุณจะเอา เลขไปผลักดันอะไรพลังงานอาชีพอะไรอย่างเช่นเป็นอาชีพคุณเป็นอาชีพเอ่อ เอ่อกาว กาว information ที่ต้องแบบว่าใช้การ present หน้าตาความสวยงามการพูดการเจรจาคุณใช้สองเก้าได้อย่างเงี้ยคุณ